จะ ใครป้อนข้าว ร้อนเปล่า
ไม่ร้อน แทบจะเย็นด้วยซ้ำ
เหรอ พี่สกายป้อนเหรอ ไก่ไก่ป้อนเหรอ อร่อยเปล่าโอ้โหโอ้โห
น้องนั่งท่าด
อืม
ี
เอานี่เอานี่เอานี่อีแมวให้เอา ต้องหลอกล่อ
ๆก็จะป้อนเสร็จครับ
<laughs> พี่ใจร้อนเนาะ ป้อนน้องแน่ หลายมื้อเลยได้บ่ได้ป้อนน้องนี่ฮะ
ป้อนเมื่อวานป้อนผลไม้
เมื่อวานป้อนผลไม้
อืม
ตอนใด
ก็ไม่ได้ป้อนหรอกแค่เปิดอันนั้นให้แล้วก็ให้มันดูดเอาเอง
<laughs> เออ แต่น้องกินเร็วได้อันนั้นน่ะ
เออแล้วกินให้สองอันเลย
เออสองอันเลยเหรอ เอาแล้วกินข้าวหรือเปล่า กินอันนั้นแทนข้าว
ไม่ มันเป็นแบบนี้ปะล่ะ
อ๋อ
หลังจากนั้นประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็กินข้าว
โอเค อยู่กับแม่แม่ให้กินแต่นม กินนมจะได้แบบตัวสูงสูง กินนมเยอะด้วยกินข้าวเยอะด้วย แต่รู้สึกว่าหน้านางจะกลมขึ้นเยอะนะเนี่ย ไหนดูดิ ดูแก้มดิ เอ้ยนั่นนั่น กินทุกอย่าง ทำไมนั่งแบบนั้นน่ะ นั่งดีๆแต่แม่เอื้อยจะได้ป้อนดีๆ ล็อกไว้ ล็อกไว้ ใครยุ่งกินได้ทุกอย่างเนาะ วันนี้กินอะไรคะ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มไก่นะคะ ใส่แครอทแล้วก็ใส่ต้นหอม มันกินได้ทุกอย่าง
โป๊ด
<laughs> นะ
ซ้อนก็น้อยน้อย
บ่แม่นซ้อนน้อยแล้วก็พอดีปากกันแหละลูก
มันน้อยเด้
เอาเพิ่นอยากให้มันแล้วเร็วๆ เอา หลอกล่อ นี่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  เอาได้ไหม หลอกล่อน้องไว้
ไม่กินเองได้เนี่ย
กินได้แหละ แต่ว่า
มันโลสกปรก
มันช้าไง พวกเราต้องการความเร็วไง จะเผ็ดอย่างอื่นเนาะ ป้อนเกินไป อันนี้เพิ่นหมักแล้วเพราะว่ามันบ่ต้องเคี่ยวนานเนาะ พ่อบอกว่ากินหลายๆเมื่อวานเนี่ย
นะ
ข้าวต้ม ต้มไก่ใส่เกลือเล็กน้อย ไม่เยอะ ใส่นิดเดียว แล้วก็ใส่ไข่ คุณค่าทางอาหารครบถ้วน ครบถ้วน โอ๊ย ถอนหายใจด้วย น้องยังเคี้ยวบ่หมดเลย โอ้ย เอื้อยก็ได้
เห็นแล้วล่ะว่ายังเคี้ยวไม่หมด
<laughs> แกล้ง แกล้ง เอื้อยแกล้ง แกล้งน้อง ฮะ
คำนี้น่าจะ
เอา อย่าถิ่มเด้อ ห้ามถิ่มเด้อ สิถิ่มแหม เอา แม่เปิดให้ เอาเลยคือว่า อ้าปากด้วย มัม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 
จะกินอยู่บ่นี่น้ำนี่
หันไปทางพู้น
บ่ มัน
มันสิกินน้ำ กินผิดทางนะคะลูกค้า คุณขาย
ยังไงมันรู้ มัน
เออ หมุนเอง อุ้ย อุ้ย รู้เรื่อง
มันรู้ แต่น้ำมันออกมาอยู่ไง
เออ
ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
แม่ใส่หลายเด้อจ้ะ กินข้าวไป กินข้าวไป มันจะอิ่มน้ำเลยเนาะ
อ๋อ
เด็กน้อยฝรั่งนี่เนาะ เออ มักกินข้าว ข้าวต้ม ข้าวเหนียว ฝรั่งน้อย ฝรั่งฟินแลนด์ กินง่ายอยู่ง่าย สอนให้ลูกกินอะไรก็กินเนี่ย ตอนนี้ยังพูดไม่ได้ไง แต่
ยังบ่นไม่ได้
ยังบ่นไม่ได้ แต่ในอนาคตเราไม่รู้แล้ว แต่ว่าแค่น้องกินผักได้ก็โอเคแล้ว
มะเขือเทศนางกินเลย
มะเขือเทศชอบนะ ชอบมากคือมันฝรั่งกับแครอท บรอกโคลียังแข็งอยู่ บรอกโคลีต้องทำอ่อนๆ ต่อไป วันนั้นเอาให้นางกิน นางเคี้ยวไม่ค่อยได้
ใช่ไหม
โอ้ย ยังเต็มปากอยู่เลย เอื้อยกับฟ้าวแท้
โอ้ย บ่ได้ป้อนหลาย หลาย
มื้อแล้ว
บ่แม่น หลายสิบวิ
ก็ให้น้องใช้เวลาเคี้ยว
มันบ่ได้เคี้ยว เพราะว่ามันเล่นเนี่ย มันอมไปในกระปาก
<laughs> มันอมในปากเด้ ย่ำแม่ บักน้อยๆ อันนี้
แล้วเราอะ
อ้าปาก งำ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  ยังมีอยู่
อิ่มแล้วนะ
ก็ถ้วยบักใหญ่เนาะ
ใหญ่เลย
สิอิ่มแล้วมั้ง เช็ดปาก
น่า
เช็ดปาก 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 เกือบหมดนั่นน่ะ เออ
ตักไปตั้งเยอะ
ใช่ ตักเกือบเต็มอ่ะ คุณค่าสารอาหารครบถ้วน <laughs> ป๊าป๊าอะไร <laughs> ป๊าป๊ายืนให้กำลังใจ <laughs> ป๊าป๊าเพิ่นกะชื่นชมเนี่ย ยืนให้กำลังใจ
มันเขี้ยวอ่ะโอ้ยตัวรุมๆ
เออ ตัวรุมๆอยู่นะ
หรือว่ามือเราเย็น
ตัวรุมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
จะไปไหนเห็นไหมคะเพื่อความ safety เราต้อง adapt เข้าหา
ใช่ใช่ แต่ก็ยังได้นิดหน่อย
ก็ยังดีกว่าไม่มี
ดูหน้ากลมขึ้นเยอะเลยนะ ออสการ์ แก้มเจ้าคือสิมาหลายไปใส่คะ
นั่น
เจ้าสิไปใส่
ไม่ป้อนแล้วนะถ้าเป็นแบบเนี้ย
เป็นแบบนี้จานอิ่มแล้ว เอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่งครับ อ้าม
โอเค
โอเค อีกคำหนึ่ง เร็วเร็วเร็ว bye bye กล้องก่อน bye bye ก่อน bye bye กล้องก่อนเร็วเร็วออสการ์ไปแล้วนะครับ ออสการ์กับพี่สกายไปแล้วนะครับ bye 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 ครับ smile เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย smile เลย